59 5 59
น้องมีทรัพย์น้องนับตังค์
แล้วก็ 409
น้องอะไรบ้างนะครับ
409 ค่ะ
น้องนับทรัพย์น้องมีตังค์น้องนับตังค์น้องอะไรอีกนะ
เฮงเฮง
เฮงเฮงโอ้จำได้หมดแล้วเนี่ย
ว่าเราเป็นบ้านะ
ครับ
แต่ไม่ใช่
ครับ มันเป็นความศรัทธาความเชื่อของเราเนาะ
ใช่
ครับ
ตื่นมาต้องทำอะไรนะตื่นมาต้องหอมแก้มด้วย
หอมแก้ม
หอมแก้มเหมือน
หอมลูก
หอมลูกเลย
เสื้อผ้าให้ทุกวัน
เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ทุกวัน
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำเลย
ชุดเยอะแยะ
คุณผู้ชมนะครับ น้องให้เลขนะครับ
น้องมีตังค์
ขออนุญาตน้องมีตังกับนับตังค์อันนี้นับตังค์
น้องนับตังค์
นับตังค์
น้องอะไรนะ
รวยๆนะคะ
โอ้
คนนี้ให้550ล่าสุดนั่นแหละจ้ะ
อ๋อ
น้องมีตังค์
คนนี้เนี่ยเขาเรื่องค้าขาย
ให้550ออก05
ใช่ค่ะ
มียุ้มขาไหมแหละมันน่ากินจะเดียว
น้องมีตังค์
เพิ่นมาอยู่กับผู้ใดครับนี่บอก
เป็นยังไง
ค่ะ
เพิ่นมาอยู่เป็นยังไงครับ เป็นเพิ่นให้โชคลาภ
ก็คนนี้จะด้านค้าขายถ้าเราขอเขาบอกว่าวันนี้ให้แม่ขายของให้ได้นะ ตามเป้าวันนี้
จ้ะ
พอเขาถึงได้เป้าปุ๊บของวันนี้ค่ะพอตอนเย็นปุ๊บเราก็ได้เนาะเราก็พาเขาไปซื้อของเล่นที่เซเว่นซื้อขนมเขาบอกว่าวันนี้ให้ได้ยอดเท่านี้นะเดี๋ยวแม่ซื้อชุดสวยให้นะเขาก็ได้เราก็ต้องซื้อชุดสวยๆให้เขาใส่ที่บ้านนี่ชุดมีเป็น40ชุดชุดน่ะแพงกว่าตุ๊กตาที่ซื้อมา
นี่ไหน
แต่เราเอาไปปลุกเสกกับอาจารย์ที่ด้านค้าขายโดยตรงนะคะเพราะเขาก็เป็นลูกเทพแล้ว เขาจะไม่ใช่ใช่ค่ะเขาก็เหมือนมีชีวิตกลางคืนเราก็ต้องตื่นเช้ามาเราต้องแต่งตัวให้เขาแต่งตัวให้สวยใส่ชุดนอนให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นลูกเทพ วันนี้มาขอโชค
ใช่ค่ะ
ได้ตัวไหนครับ
เมื่อกี้ล้วงหายได้409
ได้
409
ค่ะ409คนนี้นะล้วงแต่คนนี้ไม่ได้ล้วง
คนชื่ออะไรนะ
คนนี้นับตังค์
อันนี้มีตัง
อันนี้มีตังค์
อันนี้นับตังค์
อันนี้นับตังค์
ค่ะ
เอามีตังก่อนเนาะ
สรุปแล้ว
ค่อยนับ
รวยค่ะ
นะครับเนี่ยครับ
ค่ะ
มาจากทางไหนเนาะจ้ะ
อำเภอปางกูค่ะ
ปรางกูศรีสะเกษนะครับ
บ้านปางกูศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
เอา
409
409 409ใน FC นะครับ
สื่อเมื่อละได้นี่
409มีเข้าฝันไหมเคยฝัน
วันนั้นแหละเพราะว่าเพิ่งได้คนนี้มา
เข้าฝัน
เข้าฝันมาเพิ่นอยากได้ที่นอน
ฝันในที่ไหนก็
ที่นอนอ่ะในฝันอ่ะเขาบอกว่าขายที่นอนอ่ะ550 บาทเราก็เลยมาซื้อ
จ้ะ
หวยแต่เราไม่เล่น2ตัวเราเล่น3ตัว550
อ๋อ
เขาเพิ่งได้มาตัวนี้ค่ะอันนี้
แล้วงวดนี้ฝันหรือยังงวดนี้ฝันอีกหรือยัง
159
159ฟันยังไง159
ก็เหมือนจะไปซื้อที่นอนให้เพิ่นนั่นแหละ เขาไปที่ร้านขายของนอกจากที่นี้ในร้านน่ะมันมีที่นอนเด็กน้อยน่ะ
จ้ะ
เราก็ถามแม่ค้าว่าเท่าไหร่เขาบอกว่า159 บาท เราก็เลย คงเลขตัวนี้มั้งก็เลยซื้อแต่ลอตเตอรี่159
จ้ะ
จ้ะก็ไม่รู้เนาะมันจะออกว่าออกนะอย่าไปบ้านหนูนะถ้าไม่ออก
อะไร159อะไรนะ
159ค่ะ
159 159
ค่ะ ของคนนี้แหละแต่คนนี้เขาไม่ให้เขาไม่ได้ให้นะคะ
ที่เราเคยหาเนาะเมื่อกี้เนาะ
อ๋อ น้องมีตังให้
มีตัง คนนี้ยายรอแล้วยายรอเอามันลดละ
ยายจะไปแล้วยาย
สวยมากเลยนะ
สวยมากเลยจ้ะ
อีกสองคนนั่งในรถ
จ้ะโอ้โหเนี่ย ดูสิอ่ะ น้องมีตัง เดี๋ยวไปดู <laughs> ไปดูทะเบียนรถสิ159นะครับ FC
น้องมีตังกับน้องนับตัง
เราน้องมีตังกับน้องนับตัง อันนี้น้องอะไรนะ
กิโล
ทางนี้น้องมีเอ้ยโอ้อุ้มหมดเลย <laughs> น้องเฮงเฮงขึ้นรถ
เดี๋ยวได้
ไหน
ไหนดูน้องในรถเยอะไหม นี่นั่งเลย
โอ้โห
นี่ทั้งสอง
เนี่ยโอ้ ขนลุกเลยเนี่ยโอ้ยเนี่ย
โอ้น้อง
ข้างหลังชื่ออะไรครับนี่
เฮงเฮงค่ะ
เฮงเฮงนะ
คนนี้น้องอะไรจ๊ะ
น้องมีซับ
น้องมีทรัพย์นี่น้องมีทรัพ้ย์
น้องมีซับโอ น้องมีซับ
อันนี้น้องมีทรัพย์
น้องมีทรัพย์
นี่นะครับ
น้องมีซับขุมทรัพย์พญานาคเหรอเฮ้ย
นี่อันนี้
น้อง
น้องอย่างกันเนี่ย
น้อง
น้องนับตัง
นับ
น้องนับ
เอา
ตัง
ตัง
นั่งเรียงกันให้ก็ได้
อ๋อเดี๋ยวนั่ง
ในน้อง
นั่งเรียง
เรียงกันให้ดู
นับตังนะครับ
กันก็ได้ดูง่ายๆเนี่ยโอ้โห
เนี่ย
น้องนับตัง
คนนี้น้องมีโชค
น้องมีโชค
น้อง อันนี้นับตังอันนี้
โอ้นี่นับตัง
มีตัง
มีตัง
นับตังมีตัง
โอ้โหจำไปนะ
อันนั้นน้องเฮงเฮง
น้องเฮงๆอ่ะ
น้องยัง
มีสี่เนาะ
ค่ะ
เอามาสี่
สับสนแล้วครับเพราะว่าหน้าเหมือนกันเลย
สับสนแล้วครับหน้าเหมือนกันเยอะเลยนะครับ
อย่าเอาเฮงเฮงออกมาเอาก็ได้
เดี๋ยว
เฮงเฮงมาให้
เอาเฮง
อ่ะเฮง
หน่อยครับ
มาให้หน่อยเอาเฮงมาให้หน่อยนะ
ๆเดี๋ยวให้
เฮง
น้องเฮงๆนะครับ
นี่นะครับ
แต่ทะเบียนรถ
วันนี้มาขอโชค
2631นะครับทะเบียนรถ2631นะครับ
โอ้
ทีนี้ได้เลขอะไรมาบอกกันหน่อย
ตัวเลขอีกครั้งหนึ่ง
มาบอกกันตัวเลขหน่อยเอายื่นหน่อย
ตัวเลข
ทะเบียนรถ
มายืนกับน้องหน่อยครับ
ไม่
เดี๋ยวทะเบียนรถเดี๋ยวจะดูอีกทีนะครับ
อุ้ยหนูว่าไหวจ้าหนูซื้อแล้ว
เลขอะไร
จับ
ซื้อแล้ว
ฮะ
เลข
เลขยัง
ปิ้งป้อง
631ค่ะก็
อาจจะบอกให้ไหม
สี่อะไร
409
409 409 นะ
409
ค่ะน้องมีทรัพย์จ้ะเอ้ยน้องมีตังจับ
ครับคุณผู้ชม น้องมีตังเป็นคนจับนะครับเนี่ย
มายืนตรงนี้หน่อยครับชี้ให้ดูหน่อยครับ
น้องคนไหนจับ
ไหน
จำไม่ได้แล้วว่าน้องชื่อ
เนาะนี่เนาะ
อันนี้น้องมี
นี่น้อง
อะไรมั่ง
ตัง
คนนี้นะครับเป็นคนจับนะครับเนี่ย
น้องมีตังจับ
น้องคนนี้จับให้
409นะคะ
409นะครับคุณผู้ชม
409
แต่ในหลักความเป็นจริงก็คือเขาให้159 ลองลุ้นดู
159
ครับ 159
159
159
159
59
159
อ่ะ
เขียนไว้ด้วย FC เขียนพิมพ์ไว้ด้วยนะ
พิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วย
อันนี้เป็นลูกเทพเนาะ
ค่ะทำปลุกเสกหมด
159
ปลุกเสกมาหมดแล้วเนาะ
แล้วค่ะ ปลุกเสกหมดแล้ว
นี่น้อง หยิบให้นี่เดี๋ยวตัวนี้นี่
อันนี้ลูกสาวยายอันนี้หลานสาวยาย
จ้ะ
อ๋อ
เอาตัวนี้ถูกแน่นอนนี่
อ๋อนี่
โอ้
คนนี้จับให้780
หลายตัวเดี๋ยวระวังมันไปหาบานเด้อบาน
อ่ะ
<laughs>
ไม่ถูกสองงวดสามงวด15
780
ใบแต่ถูกแต่สองตัว
คุณพี่เว่าอีกในสักเทื่อหนึ่งเลขที่ชอบ
159
159
159
159
พิมพ์เลยครับพิมพ์
ครับอีกอย่างอีกตัวหนึ่ง
ก็
ที่จับ
ที่จับ
อะไรนะ
409
409 159 409
409 159กับ409 ด้วยครับคุณผู้ชมช่วยกันพิมพ์เด้ออ่ะ
อ่ะ 159 กับ
สิ
409
พิมพ์ให้หน่อยเด้อ
159กับ
FC ทุกคน
ให้ถูกนะให้
409
FC พันถูกเด้อถ้าถูกแล้วไปหาหนูที่ปางกูนะ
คิดยังไงมาหลักกิโลอ่ะขอสัมภาษณ์นิดนึงเนาะ
ปัง
พายายมายายอยากมา
มายังไง ยายอยากมา
ก็เลยเอาลูกขนใส่รถมา
ยายอยากมา
ค่ะ
ยายอ๋อ
นั่นยาย
ยาย ยายยายอยากมา
ก็เลยพายายมา
ยายเราฝันนะ
ก็เลยขนลูกมาเต็มรถ
ขนลูกมาเต็มรถเลย
ปกติอยู่บ้านไว้ตรงไหนครับไว้ตรง
โต๊ะทำงานค่ะ
โต๊ะทำงานอ๋อ
โต๊ะอันนี้เขาอยู่บ้านเดียวกันอันนี้อยู่บ้านหลังนึงอันนี้อยู่บ้านหลังนึง
ครับแล้วเวลาทำงานอธิษฐานยังไงบ้างครับเวลาทำงานนะ
ตื่นเช้ามาเราก็คือต้อง เรารักเขาเหมือนลูกนะคะ
บอก
อ๋อ
รักเขาเหมือนลูก
รักเหมือนลูกเลย
เราก็จะบอกเขาบอกว่า
โอ้ย
วันเนี้ย
ปิวแล้ว
ให้แม่ขายของให้ได้นะยอดเท่านั้นทีนี้เราไม่ต้องบอกยอดนะคะ
ครับ
บอกว่าให้ได้ยอดตามนี้ถ้าได้แล้วเดี๋ยวแม่พาไปซื้อของเล่นหรือว่าซื้อขนมที่เซเว่น
อืม
ก็ทั้งวันได้ยอด
จ้ะ ได้ยอด
เราก็ต้องขับรถพาไป
ตลอดเลย
ไม่ค่ะหนูก็มีแค่สองเนี่ยหนูมีแค่สองอันนี้ของยาย
อ๋อ อ๋อ ของยาย
อ๋อ
ยายก็ขายวัสดุก่อสร้างเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
ค่ะยายขายวัสดุก่อสร้างเหมือนกันแต่
ขายดี
ค่ะ เราก็ขอยอดเขาน่ะ
ครับ
ขอได้อืม
ได้ค่ะ
ไปสวยกว่าเพื่อนเนาะ
อื ม
หน้าหน้าคล้ายๆกันเนาะ
หนูราคาต้องหน้าหนูยายเลยเนี่ย
ค่ะ
อืม
แต่มา คนนี้มาคนแรก
อืม
ครับ
คนแรกทำยอดให้เราได้มาวันแรกได้50,000ร้านหมูร้านเล็กๆนะไม่ได้ร้านใหญ่โตร้านเล็กๆวันแรกขายได้50,000ที่เอาเขามานะคะ
จ้ะ จ้ะ อืม
ขายเสาได้50,000เราไม่คิดว่าเราจะได้ตั้งแต่เปิดร้านมาเพราะหนูเพิ่งเปิดเนาะได้ยอด50,000
เปิด อืม
ถูกรางวัลที่หนึ่งจะมาเต็มรถเก๋งเลยบอก
พ อนี่ปุ๊บ
ได้แต่สองตัว
เพจเขาส่งรูปมาให้เราดูว่าเราอยากได้
จ้ะ
เมื่อบางหันกับไปซื้อลอตเตอรี่
อีกไหม มันจะมีเพจอันนี้นำเข้าจากจีนนะคะอันนี้ไม่ใช่ของไทยผลิต
อืม
อันนี้นำเข้าจากจีนทีนี้พอได้ปุ๊บเขาก็ส่งรูปมาให้เราเลือกว่าจะเอาลูกคนไหน เราก็เลยเอาคนนี้ มาคนที่สองคนนี้มาที่สองให้ยายยายเอาคนที่สองอันนี้ให้พี่อีกคนนึงเป็นตัวที่สามอันนี้มาล่าสุดเขาก็ให้550ล่าสุดนี่แหละ 550
อ๋อให้550
แต่หนูไม่ปัดหนูเล่นตรงๆ550คนเนี้ย แต่
ล่าสุดงวดนี้ล่าสุดเลยล่ะ
ใช่ค่ะล่าสุดที่ไม่ใช่แต่
ที่
อ่า
ถึงนี้นะ
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ที่ออกไปแล้วนะ
ล่าสุดงวดนี้อีกครั้งหนึ่งย้ำอีกครั้งหนึ่ง
159
5 4 5
459 กับ
1 1 1 5 9
9
159
159 กับ
ค่ะ
กับ
409
409
409
ไม่ถูกอย่าไปด่าหนูนะ
หนูจับให้เนาะ
ค่ะ
หนูจำให้เนาะไม่
เพราะคนนี้จะเกี่ยวกับโชคลาภนะหนูว่านะเพราะ
ชอบ ชื่ออะไรนะน้อง
เพื่อนซื้อไอ้หวยยี่กีน่ะเขาก็ถูกได้เป็นหมื่นอ่ะ
มีตัง อืมอืมอืม
เขาเล่นน่ะแต่หนูเล่นหนูไม่ถูกนะแต่เพื่อนหนูเล่นพอหนูส่งไลน์ไปปุ๊บเพื่อนเขาเล่นเนาะเขาก็ถูกได้เป็นหมื่น
วันนี้มีเลขอะไรบ้างวันนี้นะ
ได้แค่นั้นแหละ
เลขเรา
ได้แค่นั้น
ลาวบอกหนูกับโอ๊ย
ได้กัน เอ้ย
<laughs> ได้แค่นั้นเอา
แค่นั้นอ่ะ
ลอตเตอรี่ได้เยอะแล้ว
เต็มกระเป๋า
เต็มกระเป๋าแล้วเอา
จะ มากี่คนสองคน
สามค่ะมา
สาม
7 4 3 4 5 6 7
อ๋อต้องนับด้วย
อ๋อนี่ไงต้อง
ค่ะ
อ๋อ
นับด้วย
เขาเป็น
หก
นับด้วย
คนแล้วค่ะเขาเป็นคนแล้วนะ
มามา มาหกถูกไหม
7
มาเจ็ด
ค่ะ
อืม
นั่งคันนี้มาเจ็ด
เราก็ดูแลเหมือนลูกเนาะ
เปลี่ยน
อืม
เหมือนลูก
เสื้อผ้าทุกวันชุดนอนเปลี่ยนทุกวัน
อืม ครับ
อ๋อมีชุดนอนด้วย
มีค่ะ
อ่า
เสื้อผ้าเขาเนี่ยเยอะกว่าตัวเราอีกเพราะว่า
โอ้โห
คือเขาขายเราขายได้ยอดปุ๊บเราต้องสั่งเสื้อผ้ามาสั่งทีก็ที5
ดู
ชุด6 ชุด
ครับ
เสื้อผ้าอย่างนี้
ดูแม่ที่ดูแลลูกนะเห็นไหมใส่เสื้อธรรมดา
<laughs> แม่ใส่ธรรมดาแต่ลูกต้องสวยด้วยค่ะ
อ๋อ
เขาเป็นขวัญใจของ ตลาดปางกู
ครับแล้ว
ถ้าคนนี้เขาไปตลาดปางกูเขาจะรู้จักหมด
รู้จักหมดเลย
อ๋อ แล้วปลุกเสกที่ไหนครับผม ตอนแรกเลย
ทางช่องจอม
อ๋อ
อืมอาจารย์
พระอาจารย์ด้านนี้โดยตรง
เป็นพระอาจารย์
อืมอืมอืม
ใช่ค่ะถ้าเราขายของไม่ดีหรือเงียบปุ๊บถ้าเราไปหาพระอาจารย์องค์นี้ปุ๊บ เหมือนเราขายดีนะคะ
อืม
อืมอืม
ยอดขายเราขึ้นนะไม่เงียบนะหนูบอกเลยว่าหนูขายไม่เงียบหรอกแต่ถ้าเวลาคนถามหนูว่าขายของเงียบไหมหนูจะบอกว่าเงียบเพราะเราไม่อยากไปพูดกับคนที่เขาขายไม่ดีเนาะคนที่เขาขายยอดไม่ได้แต่เรามาได้คนเดียวมันก็ไม่คือเนาะ
ได้ อืม
ครับ
แต่
จ้ะ
บอกได้ไหมครับวัดของพระอาจารย์อยู่ที่ไหนครับเผื่อมี
ว่า
FC เขาอยากจะ
วัดบ้านสนนะคะหนูก็ไม่รู้บ้านอะไรอ่ะ
วัดอะไรนะ วัดอะไรนะ
วัดบ้านสน
วัดบ้านสน
ห่างจากสังขะไปประมาณ8
สน
กิโลนะคะ
อ๋อ
อ๋อพอดีบ้านนักข่าวอยู่สังขะ
วัดสนสัทธารามหรือเปล่า
หนูไม่รู้
พอดี
วัดบ้านสนใช่ไหม
ค่ะ
หลวงพ่อออกใช่ไหม
วัดบ้านสน
วัดที่มีหลวงปู่สวง
เป็นพระใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อรู้จัก
หลวงพ่อนั้นแหละ
หลวงพ่อ
ที่ปลุกเสกเนาะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้ววัดสนสัทธาราม
อ่ะ
ถ้าเกี่ยวกับค้าขายนะคะมันจะลงหน้าทองให้เราแล้วก็ลงฝ่ามือ
อืม อืม
อืมครับ
อืมอืม
หนูไปกลับมาทีไรหนูขายดีนะ
อืม
ครับ
หนูขายพวกของเนาะหนูก็ขายได้ทุกวันแหละ
อืมอืม
ครับ
ไม่ถึงกับว่าร้านใหญ่หนูร้านเล็กๆหนูได้ยอดแค่นี้หนูก็ถือว่าดีแล้วนะหนูไม่ได้บอกว่าเอาต้องเป็นแสนสองแสนสามแสนเพราะเราไม่มีอะไรจะไปขายแสนสองแสน
อืมอืม
ครับ
เรามีแค่เสาปูนหินปูนทรายแค่นั้นค่ะไม่ได้มีอะไร
ครับ
อ๋อแค่นี้ก็รวยแล้ว
เยอะ โอ้ยยังไม่
อ่าจ้ะ
<laughs>
รวยเลยจ้ะ
ก็เป็นเพราะลูกๆเนาะ
จ้ะ อ๋อโอ
ที่
ก็เป็นเขาอีกส่วนหนึ่ง
เค จ้ะ
ครับ
ตื่นเช้ามาเราต้องขอด้วยค่ะหอมแก้มเขาก่อน
อืม